สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับวางแผนเทรดกับผมโค้ชเจนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าว ซี พี ไอ นะวันนี้ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขนะครับ พี พี ไอ นะครับนะซึ่งสำหรับปัจจัยข่าวเนี่ยมีทั้งข้อมูลที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางด้านของตัวกราฟเทคนิคนะครับเบื้องต้นเลยนะครับนะตัว กราฟเทคนิคเนี่ย ตัวกราฟมีการย่อปรับฐานนะครับบริเวณ สองพันห้าร้อย อีกครั้งนะครับในตอนนี้แล้วก็ยกตัวขึ้นมา test บริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการ sideway นะครับในตอนนี้นะครับนะ sideway นะครับอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับก็ยังคง sideway ในกรอบนะครับประมาณ สองร้อย จุดนะครับในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น setup นะครับเบื้องต้นเลยนะครับแนวโน้มหลักเป็น up trend นะครับก็หาจังหวะย่อ buy นะครับส่วนถ้ากราฟขึ้น test supply ไม่หลุดก็จะหาจังหวะ sell ระยะสั้นนะครับซึ่งแนว sell ระยะสั้นของเรานะครับจะอยู่ที่โซน สองห้าสองศูนย์ นะครับ นะครับเป็นแนว scalping sell ระยะสั้นนะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นแนว sell สั้นนะครับส่วนแนว buy นะครับแนว buy ระยะสั้นนะครับผมก็จะมีกรอบนี้ นะครับก็คือ สองพันห้าร้อยสอง อ่า buy สั้นนะครับ buy สั้น นะครับอ่าแนวแนวหลักนะส่วนแนวย่อยนะครับผมแนวย่อยนะครับ buy sell ก็แนว sell จะอยู่ที่ นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็แนว buy นะครับอยู่ที่โซน สองห้าศูนย์เก้า นะครับนะแต่ต้องบอกว่าหลักๆเราจะรอเทรดตามกรอบหลักนะครับนะ buy sell ตอนนี้เนี่ยก็เป็นการ scalping นะครับ เอส แอล สั้นๆนะครับผมนะถ้าขึ้น test สองห้าหนึ่งเก้า สองห้าสองศูนย์ ในวันนี้นะครับถ้าไม่ยืนก็อาจจะหาจังหวะ sell ลงมานะครับผมแล้วก็ถ้าลงมา test สองพันห้าร้อยสอง ไม่หลุดก็จะหาจังหวะ buy ขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ในส่วนของข่าวนะครับเป็นตัวเลข พี พี ไอ นะครับนะตัวเลขคาดการณ์ นะครับ ตัวเลขคาดการณ์นะครับ พี พี ไอ วันนี้ข่าวอเมริกานะครับผม อ่า ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีตัวเลขเข้ามาอีกก็คือตัวเลขจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ซึ่งตัวเลขก็เท่ากันนะครับ ก็อาจจะต้องไปโฟกัสหรือว่าไปดูในมุมของตัวกราฟเทคนิคเป็นหลักนะครับนะ เพราะว่าตัวเลข ก่อนหน้าแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยเท่ากันทุกอันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะ อ่ะ ทีนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เน้น เอ่อ เสี่ยงต่ำนะครับ ก็รอเทรดตามกรอบนะครับ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้เยอะ ก็อาจจะหาจังหวะเทรดระยะสั้น นะครับ ตามกรอบนะครับนะ เอ่อ อาจจะ sell ลงมาก่อนได้นะครับนะ ตามแนวบริเวณนี้ ครับ ตามแนว เอ่อ เรียกว่าเป็น lower high นะครับ อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเปิด sell เหมือนกันนะครับ ตอนนี้แล้วก็วาง ที พี ที่ สองห้าศูนย์แปด แล้วก็ สองห้าศูนย์สอง นะครับ ก็จะเป็นเทรดระยะสั้นกันไปก่อน ส่วน stop เอ่อ stop loss หรือว่า เอส แอล เนี่ย ก็จะตั้งเหนือ high นะครับ แล้วก็ follow ลงมานะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็น setup ในช่วงเช้านะครับ ทางฝั่งของตัว คริปโตเคอเรนซี นะครับ หรือว่า Bitcoin นะครับ คริปโตเคอเรนซี หรือ Bitcoin ตอนนี้ลง test แนว Fibo ห้าสิบ นะครับ ที่เรากางกันไว้เมื่อวานนี้ นะครับ อ่า ที่เรากางกันไว้เมื่อวานนี้ลง test Fibo ห้าสิบ พอดีตาม setup นะครับ แล้วก็ปรับฐานขึ้นมามีลักษณะของตัว bullish flag ด้วย นะครับ สำหรับคนที่รอ setup bullish flag นะครับ เบรกแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือรอ test นะครับ แนว breakout เพราะฉะนั้นอาจจะวาง setup buy ที่บริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ที พี นะครับ ซึ่ง ที พี ตามกรอบจะอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็ นะครับ หกหมื่น นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ setup ของเรานะครับ อ่า นะครับ ก็จะเป็นแผนย่อ buy เป็นหลักนะครับ สำหรับตัว คริปโตเคอเรนซี นะครับ Bitcoin นะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัวน้ำมันนะครับ ยู เอส โอ ไอ แอล น้ำมันนะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็เก็บ ที พี ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ พันจุด แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ test อีกครั้งนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือมันต้องมีการย่อ test นะครับนะ แนว breakout ซึ่งเมื่อวานนี้ก็กดลงมาแล้วก็ยกตัวขึ้น นะครับ ชนแนวเรียกว่าเป็นแนวสวิงนะครับ lower high แล้วก็ยังไม่หลุดนะ ในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแผน sell อีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงไป take profit ตามกรอบนะครับ ซึ่งสำหรับน้ำมันเนี่ยจะมีกรอบสวิงบริเวณนี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าน้ำมันไม่ยืนในวันนี้ก็อาจจะปรับตัวลงตามกรอบนะครับ หรือว่าแนวโน้มหลัก ซึ่งผมจะวางแผน follow sell ตามนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอ price action sell อีกนิดนึงนะครับ หรือว่าเบรกเฉียงลงมาก่อน นะครับก็เดี๋ยวเราจะวางแผน follow sell ตามลงไปนะครับสำหรับตัวกราฟน้ำมัน ซึ่ง ที พี จะอยู่ที่บริเวณ หกสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับประมาณ พัน จุด แล้วก็ หกสิบห้า นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะครับสำหรับตัวกราฟน้ำมันนะครับผมโดยมี stop loss เนี่ยเหนือ high ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอ่าก็จะเป็น setup ประมาณนี้สำหรับตัวกราฟน้ำมัน แล้วก็ในฝั่งของตัวสกุลเงินในช่วงเช้านะครับอย่างเช่น ยู เจ ยู เจ เมื่อวานเราปิดกำไรนะครับนะปิดกำไรไปแล้วก็ setup ตอนนี้นะครับก็รอสวิงขึ้นมาก่อนนะครับนะแนวสวิงจะอยู่ที่โซน หนึ่งสี่สองจุดเก้า ถึง หนึ่งสี่สาม นะครับสำหรับตัวกราฟ ยู เจ นะครับก็อาจจะรอสวิงขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่หลุดก็หาจังหวะ sell กันนะครับวงเล็บว่าถ้าไม่หลุดปิด position sell ก่อนนะครับอ่าถ้ายังไม่มี position ก็อาจจะยังไม่ sell นะครับจะเป็น setup ประมาณนี้ในฝั่งของตัวคู่เงินในช่วงบ่าย อี ยู จี ยู นะครับ อี ยู จี ยู นะครับนะ อี ยู เนี่ยปรับตัวลงมาแล้วนะครับหลังจากขึ้น test นะครับนะสำหรับตัว อี ยู นะครับ follow sell ตามแนวโน้มนะครับแล้วก็ จี ยู ก็ follow sell เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการ break trend ลงมาแล้วนะครับก็ยังคงเป็นการปรับฐานขึ้น test entry นะครับก็ปรับตัวลงตามกราฟเทคนิคนะฮะสำหรับตัว จี ยู นะครับขึ้น test แล้วก็ปรับตัวลงต่อนะครับตรงนี้ก็อาจจะปรับตัวลงในระยะกลางนะครับ เอช โฟร์ นะครับน่าจะไหลต่อนะครับนะก็ติดตามกันด้วยนะครับทางฝั่งของตัว Fibo นะครับผมอ่ะนะครับก็จะมีแนวพักตัวนะครับอยู่ที่บริเวณ Fibo ห้าสิบก็คือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับก็พักตัวไปแล้วส่วนวันนี้นะครับกรอบ เอช หนึ่ง นะครับกราฟ Fibo ดูหน่อยนะครับนะอย่าลืมนะครับหาเทรนก่อนอ่าระบุเทรนนะครับอ่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะดูจากกราฟนะครับที่ปรับตัวลงมาเพราะฉะนั้นกราฟ Fibo ก็เอาเลขศูนย์นะครับไว้ข้างล่างร้อยอยู่ด้านบนนะครับนะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว extension นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับลากขึ้นมาที่ Fibo ห้าสิบ เพื่อหาการไปต่อของเขานะครับเบื้องต้นลักษณะการการ Fibo แบบนี้เนี่ยผมใช้เพื่อหาระดับราคาที่เขาจะพักตัวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแนวต้านแรกที่กราฟอาจจะขึ้น test ก็คือบริเวณนี้ หนึ่งจุดสามศูนย์แปดแปดหนึ่ง นะครับแนวต่อไปก็จะเป็นแนว Fibo ที่ ห้าสิบ ซึ่งเป็น Fibo พักตัวนะครับแล้วก็ หกสิบจุดแปด เพราะฉะนั้นโซนที่ผมจะ sell ก็คือโซนนี้นะครับเส้นสีแดงแล้ว ที พี ล่ะอย่างที่ผมบอกก็คือผมใช้ตัว extension นะครับ ที พี จะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ตัวนี้จะเป็น ที พี ของเขานั่นหมายความว่า sell zone ของเราจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับอ่านะครับก็จะเป็นการกาง Fibo เพื่อหาระดับราคาพักตัวแล้วก็ไปต่อตามแนวโน้มหลักนะครับอย่างแรกเลยก็คือหาเทรนให้ให้ได้ก่อนนะครับนะถ้าเป็นเทรนขาลงก็หาเทรนแล้วก็กาง Fibo นะครับแล้วก็ใช้ตัว Fibo extension นะครับอ่าจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับในส่วนของตัวทองคำวันนี้เราหา Fibo แล้วยังนะครับลองหาก่อนนะสำหรับกราฟ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เนี่ยมีการ break trend ไหมครับ breakout เด้ง test ไปแล้ว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโอเคได้เทรดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต่อไปกลาง Fibo เลยครับ ใช้ high กับ low เมื่อวานนะครับแบบนี้นะเลขศูนย์อยู่ข้างล่างเพราะว่าเป็นเทรนขาลงนะครับเราอยู่ด้านบนเรามาดู Fibo ห้าสิบกันนะครับ Fibo ห้าสิบอยู่ที่บริเวณนี้นะครับที่สองห้าหนึ่งห้า อ่านั่นหมายความว่าถ้าเด้ง test สองห้าหนึ่งห้าก็อาจจะวางแผน sell ได้แล้วก็สองห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สองห้าหนึ่งหนึ่งอ่าจะตรงนี้จะเป็นระดับราคาที่เราจะใช้ในการวาง Setup Sell นะครับ ที พี ล่ะ ที พี ใช้ตัว extension นะครับ ลากจากหนึ่งร้อยลงมาหาเลขศูนย์แล้วดึงขึ้นไปหาห้าสิบ ห้าสิบก็คือ Fibo พักตัวไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ ที พี นะครับตาม Fibo ก็คือ หกสิบจุดแปด ครับ สองสี่เก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ สองสี่แปดเจ็ด นะครับแล้วก็ สองสี่เจ็ดศูนย์ ตรงนี้จะเป็น ที พี ของเรานะครับ ส่วน stop loss นะครับเหนือ high นะครับที่สองห้าหนึ่งแปดนะ ขึ้นมาสักสามร้อยจุดครับ ประมาณสองห้าสองสองนะครับ ประมาณนี้เลย ที พี ที่หนึ่งก็จะอยู่ที่สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่แปดเจ็ดนะครับแต่นี่ไกลไปแต่ถ้าเป็นระยะสั้นเลยเนี่ย สามสิบแปดจุดสอง คือแนวรับแรกตามกรอบ Fibo นะครับ หมายความว่า ที พี สั้นๆก็คือจะอยู่ที่สองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ห้านั่นเอง ตรงนี้ นะครับ ไม้ sell ไม้แรกจะอยู่ที่โซนสองห้าหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ไม้ที่สอง สองห้าหนึ่งห้าไม้ที่สาม สองห้าหนึ่งแปดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนเทรดของเราในวันนี้นะครับจะเป็น Set up Sell ว่ามีการ break out แล้วก็ pull back ขึ้น test นะครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัวทองคำนะครับ sell สั้นลงมา take profit ที่โซน สองห้าศูนย์สี่ สองห้า เอ่อ สองสี่เก้าเจ็ด แล้วก็ สองสี่แปดเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้พวกกราฟมีการ break trend ย่อยในกรอบหนึ่งชั่วโมงแนวโน้มหลักยังคงเป็น up trend นะครับ เอช โฟร์ day แล้วก็ week นะครับแต่ว่าตอนนี้มีการ break out เราก็จะเทรดตามกราฟครับ Update แผนเทรดในช่วงเช้านะครับกับผมโค้ชเจคุณเจนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ